สวัสดีเพื่อนชาวสมันวอร์ครับ ผมนาย StormyKnight ครับอ่า กลางคืนวันอาทิตย์นะครับ จิตใจเปล่าเปลี่ยวครับ ก็เบื่อเบื่อเซ็งๆครับ ช่วงนี้วุ่นวุ่นวายวายเกมเล่นน้อยนะครับ เหนื่อยเหนื่อยจากงานนะครับ ก็ มาหัวร้อนกับสกอร์ครับ ก็ เหมือนกับไม่ได้เปิดไหลมาสักระยะหนึ่งแล้วก็เปิดสักนิดสักหน่อยครับ มาดูว่ามันจะผ่าบ้างไหมนะครับ <laughs> มีคนถามว่าเมื่อไหร่พี่จะเปิดสกอร์บ้างครับ ก็ เปิดแล้วมันไม่ค่อยได้อะไรอ่ะ ดูดิ เดี๋ยวนี้ผ่ายากมากเลย <laughs> จะบอกไง โห เมื่อวานหินมโนเยอะนะครับ ก็ ก็ไม่ผ่าเลยครับ ดูสิ เจ็บไม่เคยจำนะครับ โห เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้สิบเอ็ดใบแทบจะไม่ผ่าเลยสำหรับผมนะ อิ่ม โห อือหือ เฮ้อ ความเจ็บปวดที่งดงาม <laughs> แทบจะไม่เหลืออะไรให้ ชื่นชมเลยนะครับ นี่เปิดสกอร์ ทำ quest เลยนะ จริงจังไหม ก็อย่างที่เห็นไปครับ เป็นเหตุผลหนึ่งที่ไม่ชอบเปิดเพราะว่ามัน ไม่ค่อยได้ตัวที่ อย่าว่าแต่ได้ตัวเลยครับ ได้ ฟ้าผ่ายังไม่ค่อยได้เลยนะครับ ก็ เล่นมอนฟรีกันต่อไป <laughs> เฮ้ยผมอยากทำ ฮางมากเลยครับ ต้อง มีเวลาวันนี้ โอเค skill เต็มสักทีนะครับ คิดน้ำผม เอ่อ เดี๋ยวจะมีอาจจะมีคลิปต่อท้ายเป็น ลงดันเนโคนะครับ พอดีน้องอาร์มนะครับ ใน Channel หนึ่งเจ็ดหนึ่งเนี่ย ขอ ไอเดียไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะจัดให้น้องอาร์มนะครับ ขอไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> ดูผม อีโวมอนทำ quest ให้จบๆวันไปแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ หน่อยๆมากเลยครับ ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ เพื่อนๆมีไอเดียอะไรก็เสนอมาหน่อยนะครับ ยังไม่ได้มีแผนใดๆที่จะ ทำคงทำคลิปหรืออะไรนะครับ ปล่อย Energy หมดไปวันๆเลย <laughs> หลังสลับรูนเสร็จก็ เว้น เอ๊ะ ต้องรับ quest สิ โอเค ถ้ามีเพื่อนๆมีไอเดียหรือว่าอยากเห็นผลงานอะไรก็แนะนำ มาใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะไปทำคลิป เจ้าเนโครให้เพื่อนๆชมแล้วกันนะครับ โอเค ดูความเจ็บปวดผมแล้วก็ <laughs> ซับเติมมาได้เต็มที่ครับ สวัสดีครับ